อยากถามว่าซื้อสดเก็บปลายทางได้ไหมใช้เอกสารอะไรบ้าง ซื้อสดกับ Salmon Phone ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ทุกคนแต่ว่ามีบริการเรียก Grab หรือส่งด่วนนะ ถ้าใครรีบใช้นะคะ ซื้อสดวันนี้ส่งวันนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนเรื่องของเอกสารนะคะ ไม่ใช้เอกสารอะไรเลยค่ะทุกคน ซื้อสดบางรุ่นถูกกว่าศูนย์ด้วย ซื้อกับ Salmon Phone ดียังไงนะคะ อย่างแรกเลยได้เคสฟิล์มนะคะ และของแถมอีกเพียบเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ศูนย์ไม่แถมให้แต่ร้าน Salmon Phone แถมให้ และไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าจะเป็นเครื่องศูนย์หรือเปล่าพี่เป็นมือสองหรือเปล่า ไม่ใช่แน่นอนนะคะ ร้าน Salmon Phone เป็นเครื่องศูนย์ไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกรุ่นค่ะ และทุกรุ่นเป็นมือหนึ่งนะคะ มีประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปี ซ่อมศูนย์ได้เช็คศูนย์ได้ อย่างออเดอร์นี้ที่พี่ไข่หวานกำลังแพ็คอยู่ก็เป็นออเดอร์ซื้อสดค่ะ ลูกค้าซื้อแค่อะแดปเตอร์ชิ้นเดียวนะคะ แต่ของแถมคือทั้งหมดนี่เลยทุกคน หรือถ้าใครสะดวกนะคะ เดินทางมาซื้อที่หน้าร้านได้เลยทุกคนอยู่โครงการเดอะมาสเตอร์อ่อนนุชกทม มีทั้งซื้อสดผ่อนไปใช้ไปผ่อนครบรับของวางดาวน์ได้เครื่องไปใช้เลย